กลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ของรายการค่ะเมื่อสักครู่คุยไปแล้วสำหรับภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะรวมๆปีที่ผ่านมาปี 53 โตมากในรอบ 13 ปีด้วยกันนะคะแต่ว่าถ้าเทียบไปแล้วเฉพาะกลุ่มของบ้านจัดสรร
บ้านจัดสรร
เป็นยังไงคะรู้สึกไม่โตเท่าไหร่หรือว่ายังไงคะ
บ้าน ครับ บ้านจัดสรรก็คือว่าก็ทรงๆตัวนะครับก็หมายความว่ามีตัวเลขของบ้านที่สร้างเสร็จเนี่ยปีหนึ่งสักประมาณสัก
อืม
4-5 หมื่นหน่วยนี่เฉพาะตัวเลขที่เก็บสถิติครบนะกรุงเทพปริมณฑลนะฮะแต่เพียงแต่ว่าอาคารชุดเนี่ยสร้างแซงขึ้นมา
ค่ะ แสดงว่าปกติเขาสร้างน้อยกว่า
ปกติอาคารชุดจะสร้างน้อยกว่ามาตลอดนะฮะมาตลอดเลยประมาณสัก
อืม
10 20 30% ของตลาดเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
พอมาปี 2552เนี่ยเป็นครั้งแรกที่อาคารชุดเนี่ยสร้างมากกว่าหน่อยหนึ่งเป็น 49 กับ 51%พอปี
อืม
253 ก็เช่นเดียวกันนะปีที่ผ่านมาก็สร้างเพิ่มอีกหน่อยก็เป็น 52 กับ 48% อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเทรนด์มันจะมาในแนวแบบ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยยอดการสร้างอาจจะน้อยลงแต่ขณะที่สร้างบ้าน
ใช่
ห้องชุดคอนโดเหล่านี้เนี่ยจะสร้างมากขึ้นเทรนด์น่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกสัก
สร้างมากขึ้น แนวโน้มยังจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเพราะว่าแนวโน้มก็คือว่าคนก็ยังจะอยู่ในเมืองแล้วก็เนื่องจากว่าค่าก่อสร้างแพงขึ้นแล้วก็
อ๋อ
ค่าที่ดินก็แพงขึ้นเพราะฉะนั้นแนวโน้มสำหรับครอบครัวเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยก็จะเริ่มจากการอยู่อาคารชุดก่อน
อ่า
พอสักระยะหนึ่งครอบครัวขยายขึ้นเนี่ยก็อยู่อาคารชุดไม่ได้แล้วล่ะมีลูกสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะขยับมาอยู่ทาวน์เฮาส์ชานเมือง
อืม
คือในต่างประเทศก็ประมาณนี้นะฮะคุณแอนนะ
ก็จะเป็นลักษณะ
คือเขาซื้อบ้านเนี่ยคือคนไทยเนี่ยจะติดกับว่าในชีวิตหนึ่งอ่ะเมื่อก่อนจะพูดว่ามีบ้านหลังเดียวเอง
ไม่อยากจะเปลี่ยนบ่อยโยกย้ายเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมการเป็นอยู่ด้วยนะฮะว่าส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้บ้านใกล้เดิมบ้านเดิมใกล้ครอบครัวเดิมนะฮะแต่ว่าสมัยใหม่เนี่ย
อ่าคุ้นเคย ค่ะ
จะมีการซื้อบ้านเป็น step มากขึ้นแหละหมายความว่า
คือสเต็ป
ใช่ฮะหมายความว่าในต่างประเทศก็เป็นอย่างนี้นะฮะตอนเรียนหนังสือเนี่ยไปซื้อคอนโดเล็กๆห้องหนึ่ง
ชัดเจนขึ้น อืม
หลังจากนั้นจบไปแล้วก็อาจจะให้เขาเช่าไปแทน
อ่าใช่
หรือไม่ก็ขายไปแล้วไปซื้อทาวน์เฮาส์ชานเมืองนิดนึง
ค่ะ
แล้วเกษียณอายุก็อาจจะ retire ไปอยู่นอกเมืองเลยก็ได้
อื
นะฮะไปอยู่ตากอากาศชายทะเลไปเลยไปอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรก็ได้อะไรเงี้ย
ม คือวิถีชีวิตคนเปลี่ยนไปถ้าสมัยก่อนเด็กๆก็อยู่กับพ่อแม่จนวัยทำงานก็ยังอยู่กับที่บ้านอยู่ใช้บ้านหลังเดิมแหละ
อาจจะเปลี่ยนไป ครับ ใช่ฮะ ครับ ครับ
ถูกไหมฮะจนแต่งงานไปอาจจะเริ่มซื้อบ้านสักหลังหนึ่งหรือคอนโดไปอยู่แต่ปัจจุบันคนอาจจะเริ่มแยกตัวจากครอบครัวมากขึ้นวัยทำงานอาจจะไม่ได้อยู่กับที่บ้านแล้ว
ใช่ฮะ ครับครับ ใช่ครับ
ซื้อคอนโดไปอยู่ก่อน
ครับ
พอเริ่มทุกอย่างพร้อมมากขึ้นก็ค่อยมีครอบครัวกว้างขึ้นขยับไปเอาเรื่องนี้ถ้ายอดตัวเลขของกลุ่มคนที่อยู่ในบ้านจัดสรรทั้งหลายนี่มันก็แสดงว่าน่าจะน้อยลงเรื่อยๆหรือเปล่า
ขยับ ฮะ ก็ไม่ถึงกับอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ครับว่า ถ้าเราไปในหลายๆประเทศคือคนก็กระจุกตัวอยู่ในเมืองนั่นแหละแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โครงข่ายการคมนาคมเนี่ยเช่น ระบบรางออกไปนอกเมืองก็จะเห็นว่าคนมีทางเลือกมากขึ้นแล้วเช่นตอนนี้เนี่ยมี
ค่ะ อืม
Airport Link ที่วิ่งไปถึงสุวรรณภูมิก็เป็นเส้นแรกนะครับถือเป็นเส้นแรกที่ระบบรางที่จากใจกลางเมืองแล้วออกไปนอกเมือง
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยสีเขียวสีน้ำเงินเนี่ยวนเวียนอยู่ในเมือง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดบ้านแนวราบจะเป็นทาวน์เฮาส์จะเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ชานเมือง
ค่ะ
นะฮะก็จะได้รับความนิยมมากขึ้น เส้นสีม่วงกำลังทำอยู่ก็คือจากบางซื่อออกไปบางใหญ่เลย
อืม
ออกไปนอกเมืองเลยนะฮะผ่านรัฐเบศผ่านอะไรไปเนี่ยนะครับสีแดงกำลังประกวดราคาจากรังสิตเลยนะฮะเข้ามาในเมือง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ลักษณะโครงข่ายการคมนาคมอย่างนี้จะทำให้คนก็อยู่นอกเมืองก็รู้สึกสะดวกสบายเหมือนกัน
เขาก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องมาอยู่ในเมืองมากนักอืม
ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองซึ่งก็ต้องแลกกันระหว่างอยู่ห้องเล็กๆกับอยู่ชานเมืองซึ่งเป็นมีที่ดินเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ได้นะแล้วก็เข้าเมืองด้วยเวลาสั้นๆแล้วก็ต่อไปโครงการรัฐบาลยังมีรถไฟความเร็วสูง
อืม
นะฮะเราเห็นในจีนในญี่ปุ่นในอะไรต่างประเทศนะที่เป็นรถไฟก็คือครึ่งชั่วโมงเข้าเมืองแล้วงั้นคนก็ต่อไปผมอาจจะอยากไปอยู่ราชบุรีก็รู้สึกอากาศสบายมากเลย
อืม ค่ะ อยู่ราชบุรีแล้วก็มาทำงานที่
นะเพราะว่าเข้ามาทำงานในกรุงเทพก็อาจจะครึ่งชั่วโมงกว่า
อ่า
เพราะมีรถไฟความเร็วสูงอันนี้เป็นความฝัน นะซึ่งจะต้องไปถึงนะผมว่า
แสดงว่า เรื่องเส้นทางคมนาคมของภาครัฐถือเป็นปัจจัยบวก
ครับ โอ้เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดแล้วที่จะเป็นการชี้นำในเรื่องของการพัฒนาทั้งการพัฒนาที่อยู่อาศัยและเรื่องของ
สำคัญ
urban เรื่องการพัฒนาเมืองด้วย นะว่าทิศทางของเมืองจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็
อืม
กฎหมายผังเมืองก็เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าส่งเสริมให้รถไฟฟ้าไปตรงนั้นแต่ปรากฏว่าบอกว่าห้ามให้สร้างได้แต่บ้านเดี่ยวอย่างนี้ก็คงไม่ได้ก็อาจจะมีศูนย์กลางเมืองหลายศูนย์กลางมากขึ้นประการที่2ก็คือว่า
อืม
ค่าจ้างแรงงานเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นแน่
อืม
นะจากเป็นมติครม.
มติครมค่ะ
ไปแล้วนะฮะ ปัจจัยที่3คือภาคราชการเองก็1 เมษายนนะฮะเข้าใจว่าก็มีการขึ้นเงินเดือนประมาณสัก
อืม
5% หรืออะไรนะฮะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นแรงกดดันที่จะทำให้ในภาคเอกชนต้องปรับขึ้นเงินเดือนนะ
อืม
ปรับขึ้นเงินเดือนขึ้นค่าจ้างนะครับ
อย่างนี้คงต้องทิ้งคำถามช่วงนี้ไว้นะคะแล้วอย่างนี้
ครับ
ปีนี้เนี่ยราคาบ้านจะเป็นอย่างไรบ้างนะหลังจากมีการปรับขึ้นเดี๋ยวติดตามกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้มากที่สุด
ในหลวงท่านยังทำจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เป็นลูกจ้างเขาทำไร่ทำมาเลี้ยงวัวมาก็มีที่นิดที่หน่อยก็ช่างแต่ให้ได้ทำไปทุกสิ่งทุกอย่างผสมผสานกัน รู้จักพอ ก็จะมีความสุขในใจเดี๋ยวนี้ผมก็ได้ตามรอย ของนายหลวงนี่ผมรู้สึกว่าสบายใจขึ้นหลายนะครับนายหลวงท่าน ไปไม่หยุดไม่หย่อนที่อยากให้ลูก ของท่านนี่มีความสบายใจผมก็มาเก็บความคิดอันนั้นมาก็ อยากให้ลูกนี่ ทำมาหากินถ้าทอครอบครัวไหนถ้าได้ทำมาหากินอย่างนี้พ่อก็คงจะสบาย ทำยังไงพ่อจะมีความสุข เหมือนกับลูกทำพ่อทำได้ลูกก็ดีใจ ลูกทำได้พ่อก็ดีใจอย่างนี้ผมคิดตรงนี้นะครับ
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เมื่อกี้เราคุยแล้วถึงปัจจัยบวกที่มีต่ออุตสาหกรรมนี้นะคะตะกี้เราคุยค้างไว้ที่
ครับ
เรื่องของ
ปัจจัยลบหน่อยไหมครับ
ราคา ราคา
<laughs> ครับราคาสังหา
รา คาของค่าจ้างแรงงานที่บอกว่าเป็นทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบ
อ๋อครับครับ ปัจจัยลบครับครับ
ถูกไหมคะ ถ้าเป็นปัจจัยลบก่อนมันจะมองทำให้ ราคาของบ้านเนี่ยมันจะแพงขึ้นหรือเปล่า
ก็คือค่าจ้างแรงงานสูงขึ้นนะครับอันที่2การขาดแคลนแรงงานในภาคอุตสาหกรรมก่อสร้าง
อ่า ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นมาหลายปีต่อเนื่องแล้วนะครับโดยเฉพาะในปี54นี้เนี่ยรัฐบาลมีโครงการลงทุนขนาดใหญ่มากทั้งแรงงานส่วนหนึ่งก็จะถูกดึงไปในโครงการลงทุนของภาครัฐนะเพราะฉะนั้นการขาดแคลนแรงงานก็จะเป็นปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ในเมื่อแรงงานขาดแคลนค่าจ้างแรงงานก็ต้องสูงเป็นธรรมดาสูงกว่าปกตินะครับอันที่2ก็คือราคาวัสดุก่อสร้าง
อืม ค่ะ อืม
ที่ถีบตัวสูงขึ้นนะฮะปูนซีเมนต์ก็เริ่มสูงขึ้นราคาน้ำมันเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยการผลิตทางตรงของอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ได้เอาน้ำมันมาผลิตอะไร
ค่ะ อืม
แต่ว่าเป็นปัจจัยการผลิตทางอ้อมที่ผ่านค่าขนส่ง
อ๋อพอค่าขนส่งแพงวัสดุก็แพงขึ้น
วัสดุก่อสร้าง ใช่หนักหมดเลย อิฐหินดินทรายปูนเหล็ก <laughs> หนักหมดเลยต้องผ่านค่าขนส่งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัสดุก่อสร้างก็จะถีบตัวสูงขึ้นด้วยอันนี้เป็นปัจจัยลบนะสำหรับปี2554แน่นอนนะครับ
โอ้โห ค่ะ ลบคือยังไงมันจะทำให้ราคาบ้าน
ต้นทุนสูงขึ้น
ต้นทุนสูงขึ้นแต่ราคาบ้านจะขยับขึ้นไปด้วยไหม
นะต้นทุนสูงขึ้น ราคาบ้านจะขยับขึ้นไปหรือไม่นั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับนะฮะอันที่1ระดับราคา
ค่ะ
งั้นผมประมาณได้ว่าบ้านที่ระดับราคาต่ำกว่า3ล้านลงมาซึ่งเป็นความต้องการใหญ่มากที่สุดของตลาดเนี่ยนะครับสัก 60-70% เนี่ยครับบ้านระดับต่ำกว่า3ล้านเนี่ยขยับราคาแน่นอน แต่อยู่ในช่วงตั้งแต่
อืม
5% บวกลบ เพราะว่ากลุ่มนี้มาจิ้นไม่ค่อยสูง
ค่ะ
ผลตอบแทนจากการประกอบการไม่สูงนักนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้จะขึ้นราคาค่อนข้างสูง
อ่า
เพราะว่าจะแบกรับต้นทุนไม่ได้แต่บ้านราคา10ล้าน20ล้าน30ล้านมาจิ้นค่อนข้างสูงอยู่แล้วอันตัวนี้เขาไม่ปรับราคาก็ได้
อืม เพราะว่าต้นทุน
หรือปรับไปหน่อยก็ไม่มีผลด้วยนะ
อ่า
กลุ่มนี้บอกว่าจะปรับสักจาก50ล้านแล้วก็เป็น55ล้านก็ไม่ค่อยไม่รู้สึกอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
แต่บ้านกลุ่มนี้ขยับแล้วก็มีผลต่อความรู้สึกเลยแต่ทั้งนี้เนี่ยการปรับราคาขึ้นเนี่ยขึ้นตามวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยนี่เป็นเรื่องของระดับราคานะครับอันที่2ปรับตามการแข่งขันของแต่ละทำเล
แต่ถ้าเป็นทำเลไงฮะ
เช่น ยกตัวอย่างฮะสุขุมวิทตอนปลาย เลยอ่อนนุชไปรถไฟฟ้ากำลังจะต่อขยายไปนะกำลังจะวิ่งไปปีนี้ปรากฏว่าอาคารชุดไปเกิดรออยู่เยอะมาก
<laughs>
ตรงนี้ราคาวันนี้ขยับไม่ค่อยได้
อืม
เพราะการแข่งขันสูง
ค่ะ
งั้นทำเลไหนที่มีการแข่งขันสูงใน Product ในสินค้านั้นๆนะครับก็จะขยับราคาขึ้นมากไม่ได้
อืม
แต่บางทำเลที่มีความต้องการแต่ขาดแคลนอันนั้นราคาขึ้นแน่นอน
อืมก็คือก็แล้วแต่ด้วยใช่ไหมแต่เมื่อกี้อันนี้คือปัจจัยลบที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ราคาในปี54สำหรับกลุ่มที่ต่ำกว่า3ล้านซึ่งมาจิ้นน้อยเนี่ยอาจจะได้เห็นราคาขยับขึ้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าการขยับขึ้นของราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยจะไม่เหมือนกับสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป
คือ
เวลาที่น้ำอัดลมขยับขึ้นสลึงนี่เรารู้เลยนะฮะ หรือว่าน้ำตาลทรายขยับขึ้นบาทเนี่ยโหโวยวายทั้งประเทศเลยนะ
อ่าอ่าใช่
อสังหาริมทรัพย์ไม่รู้ครับ
เพราะว่าตัวเลข
เพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าไซส์มันไม่เท่ากันทำเลก็ต่างกัน
ไง
อสังหาริมทรัพย์นี่จะมีชิ้นเดียวเท่านั้นในโลกนี้ ถ้าบ้านที่อยู่ตรงเนี้ยก็มีตรงเนี้ยหลังเดียว
อืม
ขยับออกไปหน่อยเข้าไปในซอยทำเลไม่เหมือนกันแล้ว
คือมันเปรียบเทียบไม่เหมือนกันคือถ้าน้ำอัดลมร้านนี้กับร้านนี้เรารู้แหละน้ำอัดลมเหมือนกัน
เปรียบเทียบไม่เหมือนกัน เหมือนกันเลยอันน้ำตาลทรายนี่บาทหนึ่งนี่รู้ทั่วประเทศเลย
อ๋อแสดงว่ามันมีปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาหลายตัว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ ครับแต่ผมจะยกตัวอย่างนี้ครับว่า เมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยอาคารชุดเนี่ยแถวรัชดาตารางเมตรละ 30,000 กว่าบาท
ค่ะ
วันนี้ขึ้นใหม่แถวย่านนั้นรวมถึงสุขุมวิทตอนปลายเนี่ยต้องไปสตาร์ทที่
อืม
50,000
ขึ้นมาเกือบเท่าเลยนะ
เกือบเท่าตัว
สองในสาม
หรือว่าเอาง่ายๆครับบ้านทาวน์เฮาส์แถวบางบัวทองแล้วกัน
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เอ๊ะ3 4 5 แสนก็มี
อืม
วันนี้สตาร์ทที่ล้านหนึ่งหมดเลย
แสดงความต้องการในแถบนั้นสูง
ราคาที่ดินเพิ่มสูงขึ้นวัสดุสูงขึ้นแต่จะเห็นชัดไหมครับว่าเราจับต้องไม่ก็ได้เลยว่าแต่ละปีเนี่ยเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ทั้งที่จริงๆเพิ่มขึ้นมาเป็น 100% ก็มี
อืม
แต่จับต้องไม่ได้ไม่เหมือนสินค้าอื่น
คือพูดง่ายๆว่าปัจจัยที่มีส่วนของเรื่องราคามันมีตัวแปรเยอะมากที่มาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะเมื่อกี้เราพูดถึง
เป็นตัวแปร ครับใช่ครับเป็นตัวแปรเยอะมาก ครับ
ด้านลบบ้างแต่ทีนี้มีอีกเรื่องนึงที่บอกว่าค่าจ้างแรงงานที่ปรับเพิ่มขึ้นมันเป็นทั้งด้านลบและด้านบวกถ้ามองในด้านบวกอ่ะ
ด้านบวกคือรายได้ของประชาชนเพิ่มขึ้น
อืม
อำนาจในการซื้อก็เพิ่มขึ้น
อืม
นะฮะอำนาจในการซื้อเพิ่มโดยเฉพาะการซื้อสินค้าใหญ่คงทน
ค่ะ
ก็จะมีมากขึ้น
อืม
เมื่อรายได้เพิ่มขึ้นนะฮะ
แต่หากลบกลบหนี้ทั้งด้านบวกด้านลบแล้วปี54มองไว้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมเชื่อว่ายังเป็นปัจจัยบวกอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเศรษฐกิจยังเติบโตไปในอัตราที่สัก 3.5 4.5% อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ต้องมีองค์ประกอบด้วยคือองค์ประกอบของการเมือง
หน่วยนี่สำคัญ
ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่จะทำให้ก่อให้เกิดความวิตกกังวลโดยเฉพาะคนที่จะซื้อสินค้าใหญ่นะครับ
สุดท้ายสำหรับเบรกนี้นะคะเทปนี้เห็นว่ามีคำแนะนำดีๆเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่มีบ้าน
อ๋อครับ
เป็นบ้านมือสองแล้วก็สนใจที่จะเปลี่ยนไปบ้าน หลังใหม่แล้วก็ขายมือสองไปสิทธิประโยชน์ที่สามารถทำได้
ครับ
นี่คืออะไรฮะ
คืออย่างนี้ครับ คนจะเข้าใจว่าภาษีธุรกิจเฉพาะค่าเดิมโอนค่าจดจำนองเนี่ยค่าพวกนี้สิ้นสุดไปแล้วแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้สิ้นสุดไปเลยนะฮะเป็นมาตรการถาวรเลยก็คือว่าใครที่จะขายบ้านเก่าแล้วไปซื้อบ้านใหม่เนี่ยจริงๆเวลาขายบ้านหลังหนึ่งเนี่ยจะมีภาษีเงินได้นะครับที่ถ้าคุณแอนซื้อคุณอาจจะต้องเสียประมาณ
อืม
2.5 ถึง 5% เลยนะครับ
ค่ะ
เช่น1ล้านเนี่ยก็อาจจะเสียไปสัก 30,000 บาทเนี่ยนะครับ
อ่า
ตรงนั้นให้เก็บใบเสร็จไว้ถ้าเราไปซื้อบ้านใหม่ภายใน1ปีนะฮะก่อนหรือหลังก็ได้นะครับเช่นเราไปซื้อบ้านใหม่ก่อนแล้วไปขายบ้านเก่าภายในหลังจากนั้น1ปี
ค่ะ อ่า
ก็เอาใบเสร็จเนี่ยไปขอคืนภาษีได้
สมมุติว่าแอนมีบ้านหลังเก่าอยู่ราคาล้านหนึ่ง
ราคา1ล้านเราไปซื้อบ้าน2ล้าน
ณ วันนี้นะแอนจะขายบ้านหลังนี้
ครับ ขายบ้านครับ
แอนล้านหนึ่งแอนต้องเสียภาษี
ต้องเสียภาษี
ตอนขายเท่าไหร่นะ
ตอนขาย ก็ธุรกิจเฉพาะอะไรต้องเสียตามปกติหมดนะฮะแต่มีภาษีเงินได้ที่เราเก็บใบเสร็จไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวลาเราไปซื้อบ้านเกินกว่าล้านนะฮะ
อืม
เราก็เอาไอ้ 20,000 30,000 เนี่ยไปขอคืนได้
เอาภาษีเงินได้เราไปขอคืนได้
ภาษีเงินได้ไปขอคืนได้แต่ว่าหมายถึงต้องซื้อบ้านใหม่ภายใน1ปีนะครับ
ภายใน1ปีหลังจากขายไป
แต่ว่าถ้าคุณแอนไปซื้อบ้านที่ถูกกว่าเดิม
อืม
ภาษีจะคืนได้เท่ากับบ้านที่ถูกกว่าเดิม
ข้อมูลดีๆต้องขอขอบคุณคุณอิสระบุญยังมากนะเดี๋ยวรบกวนอีกทีวันพรุ่งนี้มาคุยกันต่อค่ะสำหรับเทรนด์ในปี54บ้านส่วนใหญ่จะมีเทรนด์ไปทางไหนนะราคาเป็นยังไงรวมถึง เรื่องของฟองสบู่ที่หลายๆคนกลัวว่าจะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรบกวนวันพรุ่งนี้วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เช่นเคยนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมรายการสามารถทำได้นะคะด้วยการอีเมลมาหาเราที่ tcckhid@hotmail.com ค่ะเราก็จะมอบนิตยสารนะคะข้างในมีข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลการค้ามากมายให้คุณผู้ชมไปศึกษาได้นะคะอย่างไทยคอมเมิร์ซค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของหอการค้าไทยอย่าลืมแวะเวียนไปที่เว็บไซต์ www.thaichamber.org ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันและก็คุณอิสระต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ